โอ้ พี่น้องมาหาครับ มาแต่สกอ
มาตะบ้านแฮด บ้านแฮด
บ้านแฮด สารคาม
ขอนแก่น ขอนแก่น บ้านแฮด ขอนแก่นเนาะ
<laughs>
ตีก็ตีก็กู ตีก็นั่งไอ้
เบิ่งขามันนะ พอเป็นยุบยับยุบยับดีอยู่เนาะ
ครับ ดีอยู่
เออ
ดีดีดี
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ที่แรกว่าสิเปลี่ยน บ่เปลี่ยนแล้วบาดนี้ <laughs> เอา
ว่าแล้ว โอ้ย แอบไปเลย แอบไปแล้ว เริ่มทะลุกินเลยต้น
คู่กับนางอายเนาะ
ไม่ไง เป็นพี่ไส้ เป็นพี่ไส้ เป็นไอ้
เป็นอ้าย
ตัวนี้ 6 ทั้ง 6 6 6 5
66 ครับ ตัวนั้น 65 โอ้ย มันพอฝึกกันซะพอนะฮะเนาะ
แล้วฝึกดีแล้วไปนี่ ลึงนี่เหมือนเดือนนี้ฝึกได้ต้นน่ะ
แม่น
ลงดินเลย ลงดินหน้า
เอาขึ้นซ่านมาจักเดือนหนึ่งเนาะ
แม่น ขึ้นซ่านฮอดเดือนสิงหาคมนี่ก็ได้ความต้นน่ะ ก็ตั้งแต่เดือนกันยาเหมือนนั่นก็บุญก่อสร้างนั่นก็มีสองตัวแล้ว พอฝึกก็สามตัวพุ่นเนาะ
ครับ อาจารย์เพิ่นก็ได้มารับเอานะครับ เพิ่นจองไว้แต่ประมาณบ่ฮอดเดือนนะพ่อเนาะ
บ่ฮอดเดือน
จับออกจากกรงรวมมาใหม่ๆ ครับ
20 บ่ถึงตั้ง 20 มื้อ 20 มื้อ
บ่ฮอด 20 มื้อดอกติ
บ่ถึง
เอาไปเอามาจุดนกสู่ละบาดนี้ นำกับรีโฟแล้วพุ่น อ้วน
สุดยอด สุดยอด
โอ้ย เสียดาย เคยมาจดให้เบิ่งซะ
มีลูก ลูก เป็นลูก
มันสู้เต็มที่แล้วเด้ตา
เต็มที่แม่น
เนาะ
แม่น เต็มที่แล้ว คันนึงดีเต็มที่
ป่านนี้มันเต็มที่เลยเนาะ แม่น ธรรมดานกน้อยเฮามาจดมันบ่เป็นจังซี่เด้
มันก็หนีเลย
เออ มันคู่มันก็หนี
แม่น คือมันเต็มที่แล้ว
เออ มันคู่มันดันได้นะ โอ้ย นางอาย ผมก็สิเอาไว้ผสมแม่พันธุ์แหละ
สุดยอด
แม่นนั่นติ
แม่นนั่น แม่น สุดยอด เก่ง ตรงแม่ก็ได้สั่นเก่ง ให้ลูกบ่ต้องห่วงเลย
อันนี้ส่งค่าไว้เด้อ เอาไปเด้อ บุ้ย